อุดหลังคาแบบนี้ ได้ 8 ปีแน่นอนไปชมวิธีครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็เป็นนะครับหลังคาทาวน์เฮาส์นะครับ กระเบื้องคอนกรีตกับกระเบื้องรอนคู่นะครับ จะเห็นว่านี้เราทำการซีลหัวสกรูเรียบร้อยครับก็จะเห็นว่าในโซนที่เป็นสีขาวกับในโซนที่ใช้เป็น น้ำยาเคมีกันซึมนะครับ ตัวสีออกสีเดียวกับหลังคาคือน้ำตาลอมแดงนะครับ ก็จะเห็นว่าเข้ากันกับหลังคาทำไมถึงทำอย่างนี้เป็นสองสีครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยนะครับลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องสีเราก็เลยใช้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลออกแดงเนี่ยเราทำให้ตรงกับสีของสันหลังคานะครับ อันนี้ถ้ามองจากด้านล่างสีจะกลมกลืนมากนะครับ เพราะว่าหลังคาเนี่ยเดิมทีมันเป็นสีแดง แต่เนื่องจากมันโดนเชื้อราแล้วครับ ก็เลยทำให้ต้องทำน้ำยาออกสีใกล้เคียงที่สุด เดี๋ยวไปชมปัญหาครับว่าเกิดจากอะไร ตามที่ผมเคยกล่าวไปหลายๆครั้งครับว่าถ้าหลังคาเป็นตะขอปอปานะครับ เวลายึดสกรูเนี่ยนะครับ ช่างส่วนใหญ่จะยึดที่หางแผ่นหัวแผ่นไม่ยึดสังเกตครับว่าแผ่นต่อไปจะมีแผ่นตกลงไป ที่มันตกเพราะว่ามันไม่ถูกเจาะทะลุทีเดียว2แผ่นแล้วคล้องกับแปถ้ามันเจาะทะลุทีเดียว2แผ่นแล้วคล้องกับแปแผ่นด้านล่างจะถอยไม่ได้ นี่จะเห็นว่าหัวแผ่นด้านล่างถอยเพราะว่าหัวแผ่นไม่ถูกยึดลงกับแปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสาเหตุของกระเบื้องถอยและทำให้ช่างตกหรือเกิดปัญหาฝนรั่วหนักเพราะกระเบื้องถอยนั่นเอง วิธีทางแก้ก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสกรูยิงหรือจะใช้เป็นแบบเดิมก็ได้ แต่ต้องเจาะทั้งสองแผ่นเพื่อยึดเข้าแปเพื่อแก้ปัญหาครับ วิธีนี้ก็จะทำให้ปัญหาการรั่วหรือแผ่นตกไม่เกิดขึ้นในอนาคตครับ และบริเวณปลายนิ้วของผมก็คือปัญหาจากการที่ กระเบื้องหลุดเมื่อสักครู่ครับทำให้ฝ้าเกิดการเสียหายเป็นจำนวนมากและวงกว้างครับ มาดูจุดต่อไปครับ จุดนี้เป็นปัญหาหลังคารั่วที่ช่างส่วนใหญ่จะแก้ไม่หายครับ ไปดูครับว่าเกิดจากอะไรครับ อันนี้คือจุดน้ำปะทะนะครับ กรณีเราใช้ปูนปั้นลักษณะนี้ครับ ก็จะเกิดปัญหาการรั่วได้ เดี๋ยวคิดวิเคราะห์ตามผมนะครับ ถ้ากรณีมีน้ำนะครับ ไหลมาในร่องเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแผ่นอื่นเนี่ยนะครับ น้ำก็จะมาออกตรงบริเวณปลายแผ่น แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยน้ำจะออกปลายแผ่นไม่ได้นะครับ น้ำจะมีการมุดเข้าไปและเกิดการรั่ว รวมทั้งจุดที่ใช้ปูนปั้นหรือปูนโอบรัดไว้เนี่ยนะครับ โบกไว้เนี่ยนะครับ เมื่อปูนเกิดการแตกร้าวก็จะมีน้ำซึมเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ปัญหายังไงให้ได้ 8 ปีไปชมนะครับ วิธีนะครับ เราต้องใช้เป็นเทปบิวทิวนะครับ หรือเทปกันซึมนะครับ ถ้าเป็นบิวทิวมันจะทนนะครับ แล้วก็ผิวที่เป็นฟอยล์นะครับ มันจะมีคุณสมบัติในการทนความร้อนได้ดีกว่าเทปทั่วๆไปนะครับ คือ ถ้าสมมุติพื้นที่มันกว้างจำเป็นต้องติด2แผ่นนะครับ เราต้องติดจากด้านล่างขึ้นด้านบน ก็จะเห็นว่าเนี้ยใช้เทปคลุมปิดนะครับ แล้วก็ใช้อีกแผ่นหนึ่งปิดซุกเข้ามาครับ แล้วเดี๋ยวเราจะร่นกระเบื้องมาถอยนะครับ วิธีนี้เวลาน้ำลงมาก็จะทำให้น้ำเปลี่ยนทิศทางนะครับ โดยไม่สามารถซึมเข้าไปในชั้นปูนได้นะครับ ก็จะเห็นว่าวิธีนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบถาวรเลยนะครับ อยู่ได้เกิน 8 ปีแน่นอนครับทำไมถึงบอกว่าอยู่ได้ 8 ปี ผมอ้างอิงจากอายุเทปนะครับ เทปกันซึม เพราะเทปกันซึมผู้ผลิตแจ้งว่าอยู่ได้ 8 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเทปไม่เสื่อมสภาพ แปลว่าไม่เกิดปัญหาการรั่วซึมในอนาคตนั่นเองครับ คำถามต่อไปก็คือระหว่างเทปกันซึมกับปูนนะครับ เวลาแก้ปัญหาการรั่วซึมนะครับ อะไรดีกว่ากันผม บอกเลยนะครับว่าเทปดีกว่านะครับ เพราะปูนมีโอกาสที่จะแตกร้าวได้นั่นเองครับ หลังจากที่เราทำการปิดเทปไปแล้วก็จะทำการทาน้ำยาทับนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็เจ้าอะคริลิกกันซึมเนี่ยก็จะช่วยไปปกป้องเทปนะครับทำให้เทปมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากกว่าเดิมนั่นเองครับ